จากเด็กน้อยธรรมดาสู่การกลายเป็นผู้ที่มีกำปั้นแข็งดุจดังเหล็กกล้า ชายผู้เป็นผู้นำ และการรวมตัวกันของชายหนุ่มจากอันซานทั้งหลายที่มีเป้าหมายเพื่อกลายเป็นใหญ่ ออกเดินทางเข้าสู่โซลแต่ต้องมาพ่ายแพ้กลับมา นั่นคือกลุ่มพับบิกจากอันซาน แต่ยังมีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ และในอนาคตน่าจะมาอยู่รวมกับฮยองซอกได้ สวัสดีครับผมสวีทนะครับ และในวันนี้นะครับตัวละครประจำวันที่เราอยากจะเสนอก็คือ ผู้สืบทอดราชาจากอันซาน อันฮยอนซอง ชายหนุ่มผู้มีกำปั้นแข็งดุจดังเหล็กกล้า ผู้โผล่มาสู้กับปาร์คฮยองซอกได้อย่างสูสี โดยในวันนี้จะมาดูซิว่าตัวละครนี้น่าสนใจขนาดไหนกันเชียว อันฮยอนซองนะครับคือชายผู้สืบทอดอันซานต่อมาจากมาแทซู เป็นดังดวงตะวันของอันซานที่มีเป้าหมายให้อันซานนั้นฉายแสงขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ โดยในสมัยม.ต้นนั้นอันฮยอนซองมีมาแทซูเป็นไอดอลมาตั้งแต่แรก อันฮยอนซองจึงอยากจะแข็งแกร่งให้ได้เหมือนมาแทซู เด็กน้อยคนนั้นจึงอยากจะรับการฝึกจากมาแทซู แต่สิ่งที่มาแทซูสอนได้ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่สามารถชนะใครได้ อันฮยอนซองจึงเริ่มฝึกหมัดขวาให้แข็งแกร่ง เหมือนที่มาแทซูฝึกหมัดขวาของเขา ความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในตัวรุ่นพี่ อันฮยอนซองนั้นเป็นคนที่นับถือในตัวมาแทซูมาก เขาเชื่อมั่นอย่างหนักแน่น และเมื่อได้รับอันซานมาเขาก็ไม่อยากจะทำให้รุ่นพี่ผิดหวัง เขาจึงออกเดินทางเข้าสู่โซลเพื่อหวังขยายอำนาจของอันซาน แต่เมื่อทำไม่สำเร็จนั้นเขาก็รู้สึกผิดหวัง และรู้ว่าทำให้มาแทซูต้องเสียศักดิ์ศรี เพราะเขาเป็นดั่งดวงตะวันของอันซาน เป็นความภาคภูมิใจที่มาแทซูเชื่อในตัวเขา เขาจึงไม่อยากแพ้ จะแพ้ไม่ได้ แต่แรงใจของเขานั้นไม่อาจเอาชนะปาฮยองซอก และในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้ต่อปาฮยองซอกลง ถ้าจะพูดถึงความนับถือที่มีต่อมาแทซูนะครับ อันฮยอนซองถือว่านับถือมาแทซูอย่างมาก จึงแข็งแกร่งขึ้นด้วยวิธีของมาแทซู ที่ว่ากันด้วยการต่อสู้โดยใช้แค่หมัดขวาเพียงข้างเดียว แต่สุดท้ายนะครับ มาแทซู รุ่นพี่ที่เขานับถือนั้นก็ทรยศความเชื่อมั่นของอันฮยอนซอง ตั้งแต่มาแทซูนั้นเริ่มฝึกใช้มือซ้ายของเขาทำให้ความเชื่อมั่นที่จะแข็งแกร่งด้วยกำปั้นมือขวานั้น พังทลายลงในที่สุด แต่สำหรับตัวอันฮยอนซองเองนะครับ เขาก็คงจะใช้แค่หมัดขวาต่อไป คงไม่มีทางเดินทางเดียวกับรุ่นพี่ของเขา เพราะคนอย่างอันฮยอนซองนั้นมีทั้งศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่น โดยสไตล์การต่อสู้นั้นก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาสู้ด้วยกำปั้นอย่างเดียว หมัดขวาเพียงอย่างเดียว ถึงจะทรงพลังแค่ไหนนะครับ แต่ก็มีจุดอ่อนมากมาย ทั้งความเชื่องช้า และไร้เทคนิคในการต่อสู้ ท้ายที่สุดนะครับ ถ้าเจอคนที่มีเทคนิคมากกว่า และแพรวๆมากกว่านั้น เขาก็จะแพ้ลงได้อย่างง่ายดาย ก็ยกตัวอย่างเช่นปาร์คฮยองซอกนะครับ ที่ใช้ช่วงขาที่ยาวกว่าแขน ล้มฮยอนซองลงได้นั่นเอง สุดท้ายนะครับก็หวังว่าตัวอันฮยอนซองนั้นจะกลับมาอีกครั้งในฐานะเพื่อนของพระเอกหรือสมาชิกในกลุ่มที่ในอนาคตฮยองซอกจะสร้างมันขึ้นมา เพราะตัวละครอย่างอันฮยอนซองนะครับถ้าได้เชื่อมั่นในใครสักคนแล้วนะครับคนอย่างเขานั้นก็น่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สิ่งที่เขาเชื่อมั่นนั้นบรรลุเป้าหมายได้นั่นเองสำหรับตัวละครนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจอย่างมากทั้งเรื่อง character และการดีไซน์นิสัยตัวละครที่ที่มีความเชื่อมั่นและยึดแน่ในสิ่งที่เขาเชื่อนะครับถึงแม้ว่ารุ่นพี่ของเขาจะทำให้สิ่งที่เขาเชื่อนั้นต้องพังทลายลงก็ตามและในอนาคตนั้นผมก็หวังว่าจะได้เจอเขาอีกในฐานะเพื่อนของพระเอกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คงจะต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยสวัสดีครับกล่าวว่าสวัสดีครับ